เมื่อนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งพวกเขาเนี่ยได้ไปพบกับซากแมมมอธโบราณที่มันเนี่ยมีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่น ปี โดยที่พวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าในซากนั้นมันเนี่ยมีปรสิตดึกดำบรรพ์ที่สุดแสนจะอันตรายอยู่ และพวกมันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยต้องสูญพันธุ์ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักหนึ่งร้อยหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Thaw กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันจะเปิดเรื่องด้วยคลิปวิดีโอของนักวิจัย อย่างดอกเตอร์เดวิดคูเพนที่บอกว่าหลังจากที่เขาได้ทำอาชีพนี้มาตลอดชีวิต จนได้รับความนับหน้าถือตามากขึ้น ทางหนังสือและบทความของเขาเนี่ยก็มีผู้อ่านเพิ่มมากขึ้น แต่ทว่าในวันนี้เขาเนี่ยกลับรู้ตัวแล้วว่าเขาได้นำพาตัวเองไปในทางที่ผิด ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ค้นพบสิ่งที่เขาเคยรู้สมัยที่เขาเป็นเด็กอีกครั้ง โดยในสารคดีของเขาก็ได้บอกเล่าเป็นเรื่องราวต่างๆ ของภาวะโลกร้อนที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นบนโลกของเรา จนมันเริ่มนำไปสู่การก่อการร้ายและการระบาดของโรคร้าย ซึ่งจะมีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีผู้หลบหนีจากการกักกันโรคจนต้องมีคำสั่งให้ปิดชายแดนทั้งหมด ซึ่งธรรมชาติเนี่ยคือผู้ก่อการร้ายที่มนุษย์จะไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว และสุดท้ายทุกคนเนี่ยก็จะต้องตายกันหมดทั้งโลก และหลังจากคำบอกเล่าในสารคดีนั้นหนังนั้นก็จะตัดภาพมาที่เกาะแบงค์ที่ทะเลแคนาเดียนอาร์กติกในปลายฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเดวิดและทีมวิจัยของเขาเนี่ยก็กำลังเก็บภาพหมีขั้วโลกตัวหนึ่งที่มันเนี่ยกำลังกินอาหารของมันอยู่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ยิงลูกดอกยาสลบใส่มันเพื่อทำการตรวจดูมันเสียหน่อย และจู่ๆในตอนนั้นเอง พวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับซากแมมมอธที่ถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งที่มันเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีแล้วอย่างไม่คาดคิด โดยหลังจากการค้นพบนั้น ภาพเนี่ยก็จะตัดมาที่ชั้นเรียนแห่งหนึ่งในเวลาต่อมา โดยที่ตอนนี้ก็มีนักศึกษาบางคนได้รับคัดเลือกให้ไปร่วมทีมของเดวิดเพื่อไปศึกษาผลกระทบของสภาวะโลกร้อนที่ได้มีต่อหมีขั้วโลก ซึ่งนักศึกษาที่ได้โดนเลือกไปก็ได้แก่อะตอม เฟเดริโก และก็หลิง โดยในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านของเดวิด เขาเนี่ยก็ได้ติดต่อไปหาเอเวอลิน ลูกสาวของเขาที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันนัก ตั้งแต่แม่ของเธอเนี่ยเสียไป โดยเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้ค้นพบบางอย่างและก็อยากให้เธอมาดู ซึ่งความจริงแล้ว นักศึกษาที่จะได้มาดูงานด้วย มันเนี่ยจะต้องมีสี่คน แต่เดวิดเนี่ยก็กันที่หนึ่งเอาไว้ให้ลูกสาวโดยเฉพาะ และอีกอย่างเดวิดเนี่ยก็ตั้งใจจะยกเงินของภรรยาทั้งหมดให้กับเอเวอลินอีกด้วย ทำให้ทางด้านของเอเวอลินเนี่ยก็เลยขอเก็บไปคิดดูก่อน และในขณะที่เดวิดเนี่ยกำลังคุยกับลูกสาวอยู่นั้นหมีตัวที่พวกเขายิงยาสลบ มันเนี่ยก็ได้ถูกนำกลับมาที่แคมป์ ก่อนที่อยู่ดีๆ มันเนี่ยก็จะตายลงไปหลังจากนั้น โดยที่ต่อมาในอีกสองวันให้หลัง คนในทีมของเดวิดเนี่ยก็เริ่มมีอาการป่วยแปลกๆ แถมเขาเนี่ยก็มีอาการที่แย่ลงมาก ทำให้เดวิดเนี่ยก็เลยรีบโทรบอกบาร์สกัปตันเฮลิคอปเตอร์ว่าอย่าให้เอเวอลินเนี่ยขึ้นมาที่นี่อย่างเด็ดขาด แต่ทว่าทางด้านของเอเวอลินที่ตัดสินใจจะขึ้นมาดูงาน เธอเนี่ยก็ยืนกรานว่าจะไป ทำให้บาร์สเนี่ยก็เลยไม่สามารถจะห้ามอะไรเธอได้ พอเป็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็เลยพาหนุ่มสาวทั้งสี่ออกเดินทางไปยังฐานของเดวิดตามกำหนดการ และในเวลาเดียวกันนั้น ทางด้านของเจน ผู้ช่วยของเดวิด เธอเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วด้วยเหมือนกัน ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยฆ่าหมาของพวกเขาทิ้งก่อนจะห่อศพพวกมันไว้อย่างดี เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างดีที่สุด และหลังจากเหตุการณ์นั้นเพียงแค่ไม่นานนัก กลุ่มนักศึกษาเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่ฐานแล้ว ก่อนจะพบว่าด้านในเนี่ยไฟดับและมีกลิ่นเหม็นแปลกๆเต็มไปหมด อีกทั้งมันเนี่ยก็ยังไม่มีใครอยู่เลย ทำให้พวกหนุ่มสาวเนี่ยก็เลยรอกันอยู่ที่ห้องด้านหน้า ส่วนบาสเนี่ยก็ไปสำรวจเครื่องปั่นไฟดู และทางด้านของเอเวอลิน เธอเนี่ยก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะไปหาเอกสารของเธอในห้องนอน โดยมีอะตอมเนี่ยตามไปคุยกับเธอ เมื่อรู้ว่าเธอเนี่ยคือลูกสาวของเดวิด และเมื่อเข้าห้องน้ำกันเสร็จแล้ว เธอกับอะตอมเนี่ยก็ไปที่ห้องแลบกันต่อ เพื่อจะไปหาไฟฉายกัน แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้น พวกเธอเนี่ยก็ได้เห็นร่างของหมีขั้วโลกอยู่ในนั้น พร้อมกับที่ไฟเนี่ยก็กลับมาใช้งานได้จากการซ่อมของบาส ทำให้บาสเนี่ยก็เลยตามเข้ามาเจอทั้งสอง ก่อนที่อะตอมเนี่ยจะเสนอถ่ายรูปเขากับหมีขาวให้ พอได้ยินแบบนั้น บาสเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปโอบคอมันเอาไว้ทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกแมลงบางอย่างในศพหมีกัดเข้า แต่พวกเขาเนี่ยก็คิดว่าคงเป็นแค่หมัดตัวเล็กๆเท่านั้น จึงได้พากันออกไปจากห้องแลบ เพราะว่ากลิ่นหมีเน่านั้น มันเนี่ยไม่ชวนให้อยู่นานไปมากกว่านี้แล้ว และก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะออกไปข้างนอก บาสเนี่ยก็ได้แอบบอกเอเวอลินเบาๆ ว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังมาจากในทุ่ง ตอนที่เขาเนี่ยอยู่ข้างนอกเพื่อเปิดเครื่องปั่นไฟเมื่อสักครู่ จึงคิดว่าเธอเนี่ยควรรู้เรื่องนี้เอาไว้ แต่มันเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ซึ่งในตอนนั้นเอง ที่ทุ่งกว้างที่ห่างออกไป นักวิจัยคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงแล้ว และพวกเขาเนี่ยก็กำลังทำการฝังร่างของเขาลงในดิน และในเวลาเดียวกัน เอเวอลินเนี่ยก็พยายามวิทยุติดต่อจากสถานีหลักไปหาทีมภาคสนาม ทำให้เจนเนี่ยก็เลยเป็นคนตอบกลับเธอ ก่อนจะรีบเดินไปตามเดวิดให้มาคุยกับลูกสาว ซึ่งเขาเนี่ยก็ขอให้เธอและคนอื่นๆเนี่ยไม่ออกไปจากสถานีเด็ดขาด และเขาเนี่ยจะรีบกลับไป และนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำขอเพียงแค่ครั้งเดียวจากเขา ทำให้ทางด้านของเอเวอลินที่ได้ยินพ่อพูดแบบนั้น จึงได้ตอบรับเขาไป และหลังจากที่เดวิดเนี่ยได้คุยกับเอเวอลินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจนเนี่ยก็กลับไม่พอใจที่กลุ่มนักศึกษาเนี่ยมาถึงที่นี่ได้ ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยไม่ควรมาเลยด้วยซ้ำ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยโมโหมาก ถึงขนาดที่หยิบปืนเนี่ยมายิงใส่เขา และก็นักวิจัยอีกคนตายไป ทำให้ตอนนี้ก็เลยเหลือเธอเพียงตัวคนเดียว ส่วนที่ทางฝั่งของเอเวอลิน หลังจากที่คุยกับพ่อเสร็จ เธอเนี่ยก็หัวเสียไม่น้อย ที่เดี๋ยวพ่อเนี่ยก็อยากให้เธอมา เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ต้องมาแล้วทำให้ทางด้านของบาสที่ได้ยินแบบนั้น เขาเนี่ยก็เลยอธิบายให้เธอฟัง โดยรู้ว่าเธอเนี่ยยังโกรธพ่อเรื่องงานศพแม่อยู่ ก่อนจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเดวิดทำทุกทางแล้ว เพื่อที่เขาเนี่ยจะไปงานศพแม่ แต่หิมะเนี่ยมันก็ตกหนักมาก แต่ถึงจะได้ยินแบบนั้น เด็กสาวเนี่ยก็ยังไม่หายโกรธพ่อของเธออยู่ดี ซึ่งพอตกดึกในคืนนั้น เฟเดริโกกับหลิงที่เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน พวกเขาเนี่ยก็ได้มีเซ็กกัน แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องหยุดลงกลางคัน เพราะเฟเดริโกเนี่ยเห็นแมลงบนพื้นทำให้เขาเนี่ยก็เลยตกใจมาก เพราะเขาเนี่ยเป็นโรคกลัวแมลงมาตั้งแต่เด็กแล้ว จึงไม่สามารถทำกิจกรรมกับเธอต่อไปได้ และเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทนนอนอยู่ในห้องที่เห็นแมลงได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งในเวลาเดียวกันที่ทางฝั่งของเอเวอลิน เธอเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาทางสถานีทำให้เธอเนี่ยก็เลยปลุกให้อะตอมกับบาสตื่นด้วย ซึ่งตอนนี้บาสเนี่ยก็เกาตรงแผลที่ถูกแมลงกัดจนเลือดไหลออกมาเยอะมาก แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ยอมหยุดเกาเพราะมันเนี่ยคันมากจริงๆ และตอนนั้นเอง เอเวอลินเนี่ยก็ได้เดินออกไปดูข้างนอกก่อน ก่อนที่เธอเนี่ยจะพบว่ารถ เอ ที วี คันที่แล่นเข้ามานั้น มันเนี่ยไม่มีคนขับ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยเดินไปเปิดเฮลิคอปเตอร์ ก่อนจะเจอเจนหมดสติอยู่ในนั้น ซึ่งขณะนั้นเองที่ทางด้านของอะตอมกับบาสเนี่ยออกไปช่วยเอเวอลินดูเจน หลิงเนี่ยก็ได้ส่งเสียงกรี๊ดขึ้นมาเบาๆหนึ่งที ซึ่งเฟเดริโกเนี่ยก็เห็นเธอเปิดประตูห้องออกมา ในสภาพที่มีรอยแผลถูกแมลงกัดเต็มตัวและใบหน้าไปหมด โดยเธอเนี่ยก็เดินไปเข้าห้องน้ำก่อนจะกลับเข้าห้องไปโดยไม่พูดคุยอะไรกับใคร ส่วนอีกที่ทางด้าน เอเวอลินเนี่ยก็พยายามวิทยุไปหาพ่ออีกรอบ แต่คราวนี้เนี่ยไม่มีเสียงใครตอบกลับมาเลยทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยช่วยกันดูแลเจน ให้เธอเนี่ยได้นอนพักบนเตียง ซึ่งเธอเนี่ยก็มีไข้ที่สูงมาก และพวกเขาเนี่ยก็คิดเห็นตรงกัน ว่าเธอเนี่ยควรต้องรีบไปหาหมอ และเมื่อคิดได้แบบนั้น พวกเขาเนี่ยก็เลยคิดจะออกไปกันทันทีที่ฟ้าสว่างอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น แต่ทว่าเอเวอลินเนี่ยก็ไม่อยากทิ้งพ่อเอาไว้ เพราะว่าเธอเนี่ยคิดว่าต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ ทำให้บาร์เนี่ยก็เลยเสนอให้ตามจาก จี พี เอส ในรถ เอ ที วี ที่เจนขี่มาก่อนหน้านี้ไป หากมีเหตุอะไรจริงๆ เขาเนี่ยก็สามารถเรียกเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยมาได้ และจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ค่อยกลับมารับเจนไปหาหมอกัน แต่ถึงจะคิดวางแผนกันมาแบบนั้น แต่ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังออกไปกันทันทีไม่ได้ เพราะว่าเจนเนี่ยได้รื้อสายไฟในเฮลิคอปเตอร์ออกมายุ่งเหยิงไปหมด ทำให้บาสเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาซ่อมมันสัก สองสาม ชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นเองเจนเนี่ยก็ได้มีอาการทรุดหนัก โดยเธอเนี่ยก็หายใจไม่ค่อยออก ก็จะมีก้อนเลือดไหลออกมาจากทางปาก โดยเธอเนี่ยก็บอกขอโทษเอเวอลิน และก็บอกว่าอย่าให้พวกนั้นได้ออกไปจากที่นี่ ก่อนที่เธอเนี่ยจะแน่นิ่งไป ทำให้เอเวอลินเนี่ยก็เลยคิดจะผายปอดให้เธอ แต่คนอื่นๆเนี่ยก็ห้ามเอาไว้ เพราะไม่รู้เลยว่าเธอเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งเจนเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยคิดจะปิดตายห้องนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อว่ามันเนี่ยต้องเป็นเชื้อโรคร้ายแรงอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน ที่ทำให้เจนเนี่ยตายลงไปแบบนี้ และยิ่งเธอเนี่ยได้เห็นสภาพศพของเจน เอเวอลินเนี่ยก็ยิ่งอดทนทนไม่ไหว เธอเนี่ยจะออกไปตามหาพ่อของเธอด้วยรถ เอ ที วี ทำให้อะตอมเนี่ยก็เลยหยิบไรเฟิลก่อนจะออกไปกับเธอด้วย โดยที่บาร์เนี่ยก็ได้แต่ยืนมองตาม และเขาเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามอะไร ก่อนที่เขาเนี่ยจะไปช่วยเฟเดริโกใช้พลาสติกปิดซีลห้องที่มีร่างของเจนอยู่ โดยเฟเดริโกเนี่ยก็ประกาศกล่าวว่า ทันทีที่เฮลิคอปเตอร์ซ่อมเสร็จ เขาเนี่ยจะออกไปจากที่นี่ ไม่ว่าเจนกับอะตอมเนี่ยจะกลับมาทันหรือไม่ โดยที่ทางบาสเขาเนี่ยก็พยายามซ่อมเฮลิคอปเตอร์อย่างเต็มที่ ก่อนจะสังเกตเห็นว่าแผลที่ถูกแมลงกัดบนแขนของเขาเนี่ยดูแย่ลง แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจ ก่อนจะทำแค่เอาผ้าพันแผลมาพันเอาไว้ และเขาเนี่ยก็ได้ลงมือซ่อมเฮลิคอปเตอร์ต่อไป โดยในเวลาเดียวกัน อีกที่ทางด้านที่ทางฝั่งของเอเวอลินกับอะตอม พวกเขาเนี่ยก็ได้ตาม จี พี เอส ไปจนเจอเต็นท์กลางทุ่ง ซึ่งเดวิดเนี่ยก็ได้สร้างเต็นท์ครอบจุดที่เจอซากแมมมอธเอาไว้ โดยทั้งสองนี่ก็ตื่นเต้นมาก เมื่อพวกเขาได้เห็นซากแมมมอธนั้นอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเห็นว่าในซากนั้น มันเนี่ยเหมือนจะมีไข่ของตัวอะไรสักอย่างอยู่ด้วย และทั้งสองเนี่ยก็ได้เจอร่างของนักวิจัยคนหนึ่งที่โดนยิงอยู่ข้างเต็นท์กับหลุมฝังศพที่อยู่ไม่ห่างเท่าไหร่นัก ทำให้เอเวอลินเนี่ยก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้นตันใจ เพราะเธอเนี่ยเชื่อว่าพ่อตายไปแล้ว ทั้งๆที่เธอเนี่ยยังเกลียดเขาอยู่เลย และในเวลาเดียวกันนั้น อีกที่ทางด้านที่สถานีหลัก หลิงเนี่ยก็เริ่มมีอาการป่วยอย่างรวดเร็ว เธอเนี่ยอาเจียนและไข้ขึ้น ทำให้เฟเดริโกเนี่ยก็เลยรู้สึกได้ว่า พวกเขาเนี่ยกำลังไม่ปกติ เหมือนกำลังติดเชื้ออะไรบางอย่างกันอยู่ และหลังจากนั้นไม่นานนัก เอเวอลินกับอะตอมเนี่ยก็กลับมาที่สถานีหลัก ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกบาสว่าทีมนักวิจัยเนี่ยตายกันหมดแล้ว โดยพวกนั้นเนี่ยก็ถูกยิงตาย และเจนเนี่ยน่าจะเป็นคนยิงพวกเขา ทำให้บาสเองเนี่ยก็เลยไม่เข้าใจว่าเจนเนี่ยจะทำแบบนั้นไปทำไม และในตอนนั้นเองที่ทางฝั่งของเอเวอลิน แม้ว่าเธอเนี่ยจะยังเสียใจ แต่พอกลับมาเห็นว่าหลิงป่วย เธอเนี่ยก็ได้เปิดเข้าไปในห้องที่ถูกซีลเอาไว้ เพื่อจะดูร่างของเจนให้ได้ โดยไม่สนคำห้ามของคนอื่นเลย และปรากฏว่าในท้องที่เริ่มเน่าแล้วของเจนนั้น มันเนี่ยก็มีไข่แบบเดียวกับในซากแมมมอธเลย อีกทั้งมันเนี่ยก็ยังมีแมลงเดินออกมาจากเปลือกตาของเจนด้วย ทำให้เธอเนี่ยจึงคิดว่ามันเนี่ยจะต้องเป็นปรสิตอะไรสักอย่างแน่ๆ พอคิดได้แบบนั้น พวกเขาเนี่ยก็เลยย้ายศพของเจนไปที่ห้องแลบ ก่อนจะพบว่าหมีขั้วโลกตัวนั้น มันเนี่ยก็ติดเชื้อด้วยเหมือนกัน ซึ่งขณะนั้นเอง เฟเดริโกเนี่ยก็ทนไม่ไหว เขาเนี่ยก็เลยติดต่อไปขอเฮลิคอปเตอร์อีกลำมาเรียบร้อยแล้ว โดยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็จะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมง แต่ทว่าทางด้านของเอเวอลินเนี่ยก็กลับบอกว่า พวกเขาเนี่ยควรโทรกลับไปบอกเฮลิคอปเตอร์ว่าไม่ต้องให้เขาเนี่ยมาแล้ว และพวกเขาเนี่ยควรติดต่อหน่วยควบคุมโลกแทนน่าจะดีกว่า ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยเถียงกันและตกลงกันไม่ได้ ซึ่งเอเวอลินเนี่ยก็เชื่อว่า ตอนนี้ในตัวของหลิงเนี่ยคงมีไข่ปรสิตนั้นแล้วด้วยเช่นกัน โดยบาร์เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาก็ด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันเนี่ยคงจะเป็นปรสิตจากยุคประวัติศาสตร์ที่มันเนี่ยอยู่ในตัวแมมมอธ และพอน้ำแข็งละลาย มันเนี่ยก็เลยออกมาได้ แต่ทว่าสุดท้าย เฟเดริโกเนี่ยก็จัดการยิงวิทยุสื่อสารทิ้ง ก่อนจะตั้งตัวเองเป็นหัวหน้า โดยไม่ว่ายังไง เขาเนี่ยก็จะไปจากที่นี่ และก็จะพาหลิงไปหาหมอให้ได้ แต่ทว่าในขณะนี้ลิงนี่ก็มีอาการไม่เดียวมากๆทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยให้เธอนอนพักและคิดจะซีลห้องของเธอกับที่พวกเขาเนี่ยกำลังคิดกันว่าจะเอายังไงกับบาสที่ยังไม่มีอาการ ซึ่งตอนนั้นเองอะตอมเนี่ยก็เรียกให้ทุกคนไปดูที่กระจกห้องแลบเพราะตอนนี้ร่างของเจนที่ถูกห่ออยู่ในผ้าเนี่ยกำลังขยับเนื่องจากไข่และตัวอ่อนของปรสิตเนี่ยเริ่มโตแล้วและพวกมันเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่ใต้ผ้านั้นเต็มไปหมด ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยรีบซีลประตูห้องแลบเอาไว้เพื่อกันไม่ให้พวกแมลงเนี่ยออกมาได้ ส่วนทางด้านของบาสเขาเนี่ยก็ตัดสินใจขอให้อะตอมกับเอเวอลินเนี่ยช่วยตัดแขนของเขาก่อนที่ไข่แมลงเนี่ยจะฟักและลุกลามไปทั่วร่าง ในตอนแรกทั้งคู่เนี่ยก็ปฏิเสธไปเพราะเขาเนี่ยจะต้องเสียเลือดมากเกินไป แต่ทว่าสุดท้ายพวกเธอเนี่ยก็ยอมทำตามที่เขาขอโดยทำการฉีดมอร์ฟีนให้เขาก่อนก่อนจะใช้มีดอิโต้ตัดแขนข้างซ้ายตั้งแต่ช่วงข้อศอกของเขาลงไป และอะตอมเนี่ยก็ลองใช้ยาฆ่าแมลงฉีดลงไปบนแขนส่วนที่ถูกตัดทิ้งดูแต่ทว่ามันเนี่ยก็ไม่ได้ผล เขาเนี่ยก็เลยลองใช้ไฟ ซึ่งดูเหมือนว่าไฟเนี่ยจะฆ่าแมลงได้อยู่หมัด ทำให้จากนั้นเขาเนี่ยก็เอาแขนใส่ถุงพลาสติกไปวางไว้ในอ่างล้างจาน และต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ช่วยกันปฐมพยาบาลให้กับบาสที่เขาเนี่ยเสียเลือดจนหมดสติไปแล้ว และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยปฐมพยาบาลให้บาสเสร็จพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับบันทึกของเดวิดในกระเป๋ายา ซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีข้อมูลของปรสิตชนิดนี้อยู่อย่างละเอียดและมันเนี่ยก็หมายความว่าเดวิดและทีมวิจัยเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเจอกับอะไรอยู่ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็ระบุเอาไว้ว่าพวกมันเนี่ยเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่ใช่แมลงตัวผู้ไม่มีพิษแต่กัดแล้วจะแค่ทำให้ปวด ส่วนตัวเมียเนี่ยจะเจาะเข้าไปในร่างของเหยื่อแล้ววางไข่เพื่อที่พวกมันจะแพร่พันธุ์ และนั่นเนี่ยก็แปลว่าหากพวกเขาเนี่ยถูกตัวผู้กัดก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ติดเชื้อก็ได้ และในกระเป๋านั้นก็ยังมีเทปวิดีโอของเดวิดอีกหลายม้วนด้วย ทำให้เอเวอลินเนี่ยก็เลยต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปเอากล้องที่อยู่กับตัวเจนออกมา ซึ่งตอนนี้ร่างของเจนเนี่ยก็ถูกกัดจนเหลือแค่โครงกระดูกแล้ว โชคดีที่เอเวอลินเนี่ยเอากล้องออกมาได้โดยที่เธอเนี่ยไม่ถูกแมลงกัดแต่ทว่าก็เกือบถูกตัวหนึ่งเข้าไปในแผลแต่อะตอมเนี่ยก็ดึงมันออกมาได้ก่อนจะฆ่ามันตายแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเฟเดริโกเนี่ยก็ต้องการความมั่นใจจึงให้อะตอมเนี่ยตรวจดูตามตัวของเธออีกทีแต่ทว่ามันเนี่ยก็ไม่พบรอยถูกกัดแต่อย่างใด แต่ความจริงแล้วตัวเฟเดริโกเองนั่นแหละที่ติดเชื้อแล้วและเขาเนี่ยก็รู้ตัวด้วยแต่เลือกที่จะเก็บเงียบเอาไว้กับตัวคนเดียว และเมื่อพวกเขาได้กล้องมาพวกเขาเนี่ยก็กำลังจะนั่งดูวิดีโอของเดวิดด้วยกันเพื่อจะได้รู้ว่าพวกเขาได้ควรรับมือกับพวกมันยังไงก่อนที่เฮลิคอปเตอร์อีกลำเนี่ยจะมาถึง แต่ก่อนที่จะได้ดูปรสิตเนี่ยก็เติบโตอย่างรวดเร็วและพวกมันเนี่ยก็บินว่อนกันเต็มห้องแลบ ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าต้องไปอยู่ในเฮลิคอปเตอร์นอกสถานีก่อนและมันเนี่ยน่าจะดีกว่านั่งรออยู่ในนี้ แต่มันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพวกมันเนี่ยออกทางช่องลมไปได้แล้วก่อนจะได้เข้ากัดทำร้ายหลิงที่อยู่อีกห้องก่อน ทำให้เธอเนี่ยก็เลยดูเจ็บปวดทรมานมากแต่พวกเขาเนี่ยก็เข้าไปช่วยเธอไม่ได้ ซึ่งในตอนนั้นบาร์ที่ฟื้นขึ้นมาพอดีเขาเนี่ยก็เห็นว่าการตัดแขนทิ้งเนี่ยไม่ช่วยอะไรเพราะแขนส่วนบนของเขาเนี่ยได้ติดเชื้อไปแล้ว ทำให้เขาเนี่ยก็เลยอาสาจะเข้าเอายาไปช่วยให้หลิงสงบให้เอง แต่ทว่าโดยไม่คาดคิดเฟเดริโกเนี่ยก็ยิงปืนทะลุช่องประตูเพื่อจัดการให้หลิงไม่ทรมานด้วยตัวเขาเองไปเสียก่อนแต่ทว่ามันเนี่ยก็กลับทำให้เธอทรมานหนักกว่าเดิมเพราะเธอเนี่ยไม่ตาย สุดท้ายแล้วบาร์เนี่ยก็ได้เสียสละตัวเองเข้าไปฉีดยาให้กับหลิงและตัวเองก่อนที่จะปล่อยให้ปรสิตเนี่ยรุมกัดกินพวกเขาทั้งสองไปด้วยกัน และเมื่อเหตุการณ์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ทำให้เอเวอลินกับอะตอมเนี่ยก็ตัดสินใจจะเช็คคนที่เหลือก่อนว่าพวกเขาเนี่ยติดเชื้อหรือไม่ก่อนที่พวกเธอเนี่ยจะออกไปที่เฮลิคอปเตอร์ แต่ทางด้านของเฟเดริโกเขาเนี่ยก็ได้ปฏิเสธก่อนจะวิ่งหนีออกไป และเขาเนี่ยก็พยายามจะยิงเอเวอลินที่รู้แล้วว่าเขาเนี่ยติดเชื้อ แต่จู่ๆในตอนนั้นเขาเนี่ยก็กลับถูกเดวิดยิงจากด้านหลังก่อนโดยเดวิดเนี่ยก็ยังไม่ตายและเขาเนี่ยก็ไม่ได้ติดเชื้อแต่เขาเนี่ยก็เจ็บหนักจากการถูกยิงพอสมควร ทำให้เอเวอลินเนี่ยก็เลยบอกพ่อว่ามันเนี่ยมีแมลงอยู่เต็มสถานีไปหมดและพวกเราเนี่ยก็ควรเผาสถานีทิ้งซะ พอพูดเสร็จเอเวอลินกับอะตอมเนี่ยก็เอาถังน้ำมันไปราดที่ทั่วสถานี โดยตอนนั้นเองเอเวอลินเนี่ยก็นึกอะไรขึ้นมาได้เธอเนี่ยก็เลยรีบไปเปิดวิดีโอของพ่อดู จนได้พบคลิปที่บอกว่าเดวิดเนี่ยได้ใส่แมลงเข้าไปในตัวของเขาเองเรียบร้อยแล้วเพื่อที่เขาเนี่ยจะเตรียมกลับไปทำให้ผู้คนได้รู้ซึ้งถึงการไม่สนใจและก็ทำให้ภาวะโลกร้อนแย่ลงได้ขนาดนี้ และเมื่อเอเวอลินได้รู้แบบนั้นแล้วทำให้ทางด้านของเดวิดเขาเนี่ยก็เลยขังลูกสาวกับอะตอมไว้ในสถานี โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นพอเวลาเนี่ยผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเฮลิคอปเตอร์อีกลำเนี่ยก็ได้มาถึงแล้ว ซึ่งเดวิดเนี่ยก็ถูกช่วยขึ้นไป และตอนนั้นเองสองหนุ่มสาวเนี่ยก็สามารถหนีออกมาได้ ทำให้อะตอมเนี่ยก็เลยวิ่งไปเกาะขาเฮลิคอปเตอร์ที่ขึ้นไปแล้วเพื่อตะโกนบอกว่าเดวิดเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อ ทำให้เครื่องเนี่ยก็เลยแกว่งจนบินไปไหนไม่ได้ และสุดท้ายแล้วอะตอมเนี่ยก็ได้ร่วงตกลงมาจากความสูงระดับหนึ่งและเขาเนี่ยก็กระแทกพื้นอย่างแรง จนทางด้านของเอเวอลินเนี่ยก็ได้คว้าปืนมาได้และเธอเนี่ยก็ยิงใส่เฮลิคอปเตอร์จนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยตก และมันเนี่ยก็พุ่งลงไปตรงสถานีหลักพอดีก่อนจะเกิดการระเบิดอย่างแรงและมันเนี่ยก็ทำลายสถานีไปด้วย และพอแบบนั้นทำให้ทั้งเดวิดและคนขับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ไม่รอดเช่นเดียวกันกับอะตอมพอเขาเนี่ยตกมากระแทกหนักมากก่อนจะสิ้นลมไปโดยที่เอเวอลินเนี่ยก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ทำให้จากนั้นเธอเนี่ยก็เลยหิ้วกระเป๋าใส่วิดีโอของพ่อพาตัวเองเข้าไปอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นพอถึงในวันถัดมาทีมกู้ภัยอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็ได้มาถึงพร้อมเฮลิคอปเตอร์สองลำและเอเวอลินเนี่ยก็คือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวและเธอเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือในที่สุด โดยหลังจากที่เอเวอลินเนี่ยถูกช่วยเหลือไป ในเวลาต่อมาที่ริมน้ำในป่าแห่งหนึ่ง ชายคนหนึ่งเนี่ยก็กำลังเรียกหมาของเขาให้กลับมาที่รถแต่มันเนี่ยก็กำลังง่วนกับการกินซากนกที่อยู่แถวนั้น โดยในซากนกตัวนั้นมันเนี่ยก็มีปรสิตมรณะอยู่เต็มไปหมดก่อนที่ชายคนนั้นเขาเนี่ยจะขับรถพาหมาของเขาออกจากป่าแล้วก็มุ่งหน้าเข้าเมืองไป ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Thaw โดยหลังจากดูจบ ผมเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดและกดดันมากๆเลยครับ โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังที่สนุกใช้ได้อีกเรื่องหนึ่งเลย โดยหนังเนี่ยก็พาเราไปเจอกับบรรยากาศหนาวเย็นที่ปิดตาย และมันเนี่ยก็เต็มไปด้วยเชื้อปรสิตโบราณที่น่าขยะแขยงจริงๆ จนมันเนี่ยทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเกิดว่าในอนาคตโลกของเราเนี่ยร้อนมากขึ้นไปกว่านี้ และน้ำแข็งขั้วโลกละลาย แล้วไปปลุกอะไรแบบนี้ขึ้นมาจริงๆ พวกเราเนี่ยคงไม่ปลอดภัยกันอีกต่อไปแล้วครับ และสำหรับเพื่อนๆเลยครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบ เพื่อนๆว่าในอนาคตจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบในหนังเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ ห้าจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ และสำหรับ iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป พวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามกัน ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ